别墅里面唱 K，水池里面银龙鱼。我送阿叔茶具，他研墨下笔。
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับเอิญเพชรยนต์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เอิญอยู่ที่สาขาสุวินทวงศ์ 46 นะคะ วันนี้จะมา พาชมรถ วีออส คันนี้นะคะ วีออส ในเพชรยนต์ของเรานะคะ ตอนนี้มีมากกว่า 50 คันนะคะ คันนี้เนี่ยก็คัดเป็นคันเด็ดๆมาให้ชมเลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.49 นะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีฟรีดาวน์กันไปได้เลยนะคะสำหรับข้าราชการรัฐวิสาหกิจพนักงานบริษัทนะคะ มีเงิน ผ่านบัญชีมีประกันสังคมนะคะ เอาเรทดอกเบี้ยนี้ไปได้เลย นะคะ ที่เพชรยนต์ของเรานะคะ เราก็จะมีประกันเครื่องเกียร์ให้นะคะ 1 ปี 20,000 โลนะคะ เอาเข้าศูนย์โตโยต้านะคะ เช็คได้เลยนะคะ ถ้าสนใจนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เอิญด้วยนะคะ เพื่อเป็นการเปิดการแจ้งเตือนนะคะสำหรับคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับคันนี้นะคะเป็นรุ่น วีออส 1.5 Entry นะคะ ปี 20 สีขาวสภาพกริบๆแบบนี้นะคะ ราคา 359,000 บาทนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน 6,500 ตลอดสัญญานะคะสำหรับคันนี้ ป้ายแดงเนี่ยเขาอยู่ประมาณ 600,000 กว่าบาทนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยลงมาจากป้ายแดงเนี่ยเกินครึ่งนะคะ จะถือว่าคุ้มมากๆนะคะสำหรับคันนี้ สำหรับรถที่เพชรยนต์ของเรานะคะ เรามีประกันนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำแน่นอนนะคะ ตรวจเจอนะคะ สามารถคืนเงินเต็มจำนวนนะคะได้เลยนะคะ สามารถเอารถไปตรวจได้เลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะคะ สีขาวๆสวยๆกิ๊บๆแบบนี้นะคะ ไม่มีร่องรอยการขูดขีดแบบนี้ ชอบก็มาจัดนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยเขาก็จะให้มาเป็น ไฟฮาโลเจนแบบนี้นะคะ เป็นหลอดเสียบนะคะ แล้วก็จะมี แต่คันนี้จะเป็นล้อกระทะนะคะสำหรับคันนี้เป็นล้อกระทะ จะได้เป็นยางใหม่ปี20กระจกมองข้างเขาก็จะให้ไฟเลี้ยวแบบนี้มาด้วยนะคะ ด้านในเขาก็จะคุมโทนสีดำนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยได้เป็นเบาะหนังด้วยนะคะสำหรับ 1.5 N ที่ปี 20 คันนี้เขาให้เป็นเบาะหนังมาแล้วนะคะ แต่ว่าจอเนี่ยเขาก็ยังจะเป็นจอวิทยุอยู่ สามารถเสียบ USB นะคะ ฟังเพลง ได้เหมือนกันนะคะ เป็นแอร์แยกแบบนี้นะคะ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็สามารถแกะดูได้นะคะ ไม่มีร่องรอย นะคะ ใหม่กริบๆนะคะ สามารถตรวจสอบได้ นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถ inbox เข้ามาได้นะคะ โทรหาเอิญได้ตลอดเลยนะคะ ภายในห้องผู้โดยสารนะคะเขาก็จะมีที่วางแก้วมาให้1แก้วนะคะ แล้วก็เป็นเบาะหนังสีดำสวยๆแบบนี้นะคะ กันน้ำกันเหงื่อนะคะ กันความร้อนนะคะ พวงมาลัยของเขาก็จะเป็นพวงมาลัยเดิมแบบนี้นะคะ นี่ ด้านท้ายรถของเขานะคะ ก็สามารถเก็บของได้เยอะมากๆนะคะ กว้างมากๆเลยภายในนะคะ นี่ดู ตรงนี้ไม่มีรอยนะคะ ใหม่ ใหม่มากๆนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ สามารถตรวจได้นะคะ ตรวจเจอนะคะ คืนเงินเต็มจำนวนนะคะ นี่ตรงนี้ ตัวตัดฝ้าตรงนี้เส้นไม่ขาดนะคะ ก็จะได้เป็นเสารับสัญญาณแบบนี้นะคะ ท่านใดที่ได้คันนี้ไปเนี่ยก็ถือว่าคุ้มมากๆนะคะ ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ จุน้ำมันได้ถึง 42 ลิตรเลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 1.5 นะคะ ภายในหน้าห้องเครื่องนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ใหม่นะคะ เรารับประกันนะคะ แบตเตอรี่นะคะ 10 ปีนะคะ ตอนนี้ก็น่าจะเหลือใช้อยู่ประมาณ 10 ปีเต็มเลยนะคะ สำหรับคันนี้ใช้กันยาวๆไปเลยค่ะ 10 ปีนะคะ ตรงนี้นะคะน็อตไม่มีขยับนะคะ ดูนะคะน็อตไม่มีขยับเลยนะคะ เดิมๆเลยนะคะ ตรวจสอบได้นะคะ สวยๆใหม่ๆนะคะ นี่นะน็อตไม่มีขยับสักตัวหนึ่งนะคะ เราเช็คระบบมาให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนที่จะตั้งขายนะคะ ค่ะ ก็เป็นเครื่องยนต์เบนซินด้วยนะคะ ไม่เคยติดแก๊สมานะคะ สบายใจได้นะคะสำหรับที่เพชรยนต์ของเรานะคะ ไม่เคยมีรถติดแก๊สนะคะ มาตั้งขายนะคะ ห้องเครื่องคือแห้งสนิทนะคะ มีคราบฝุ่นนะ คราบอะไรนิดๆหน่อยๆนะคะ อย่าไปซีเรียสนะคะ เราทำความสะอาดให้ได้นะคะสำหรับคันนี้ นี่มาดูคานนะคะ คานตรงนี้นะคะน็อตไม่มีขยับนะคะ ไล่ขึ้นไปเลยนะคะ ตรงกงตรงแก้มไม่มีขยับเลยนะคะ ไฟไม่มีตกนะคะ ตรงนี้นะคะ สามารถดูได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ไม่มีรอยขยับเลยนะคะน็อตนะคะ อยู่ครบอยู่ที่เดิมนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ เบ้าโช้คนะคะ พร้อมกับสติกเกอร์มอก.นะคะ ไม่มีรอยแกะรอยอะไรเลยนะคะ มาแบบเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ตราปั๊มโตโยต้านะคะ ตราปั๊มโตโยต้าตรงนี้นะ เห็นไหมคะน็อตเดิมไม่มีรอยขยับ สวยจริงนะคะ คันนี้ไม่อยากให้พลาดนะคะ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ หรือจะโทรที่เบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างตลอดคลิปเลยก็โทรมาได้นะคะสำหรับคันนี้ เดิมๆทั้งคันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ 359,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 6,500 ตลอดอายุสัญญานะคะ สนใจก็ทักเข้ามาได้นะคะ ฝากด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ วีออส 1.5 Entry ปี 20 นะคะ สีขาวๆ สวยๆ แบบนี้นะคะ ถ้าสนใจนะคะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ หรือจะมาเยี่ยมชมที่เต็นท์ของเราได้เลยนะคะ สาขาสุวินทวงศ์ 46 นะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากค่ะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย